กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ประสบความสำเร็จอีกคู่หนึ่งนะคะ ของบริษัท Life Group International จำกัดค่ะ ซึ่งสองท่านนี้นะคะ ได้ช่วยกันทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จค่ะ ชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์แสนศรีเลิศ และคุณอรทัยอุสายค่ะ ตำแหน่ง Gold Star General ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยประเด็นแรกคำถามแรกเลยแล้วกันนะคะ ก็คือความเป็นมาของพี่ๆทั้งสองท่านนะคะ ว่าก่อนที่จะมาเริ่มธุรกิจกับ Life Group ค่ะ พี่ทำอะไรมาก่อน
ก่อนหน้านั้นนะคะ
ค่ะ
ในส่วนตัวก็คือก่อนจะรู้จักธุรกิจ Life Group ก็คือทำงานประจำค่ะ
อืมทำงานประจำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นบริษัทเอกชน
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วทางพี่อภิสิทธิ์ล่ะคะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยทำบริษัทเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับ ไม่ครับคนละบริษัทครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่อ่าทำบริษัททำงานเป็นอ่าพนักงานประจำเอกชนบริษัทหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เป็นมายังไงถึงได้มารู้จักกับ Life Group แล้วก็ร่วมธุรกิจกับ Life Group ได้อะคะ
เริ่มต้นก็มีคนแนะนำให้รู้จักบริษัท Life Group นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์ เพราะส่วนตัวแล้วก็คืออดีตก็คือคุณพ่อมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท
อืม ค่ะ
แนะนำปุ๊บทีนี้ดิฉันก็อยากจะศึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ ก็มาที่บริษัท แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ศึกษาเรื่องแผนการตลาดของบริษัทด้วยค่ะ
อืม พอหลังจากได้ศึกษาปุ๊บนี่เรามีความคิดยังไงกับแผนตลาดการตลาดของบริษัทเนี้ยค่ะ
หนึ่งดิฉันมาศึกษาในส่วนของบริษัทเริ่มต้นก็คือสินค้าก็ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
อืม
สองก็คือว่าแผนการตลาดบริษัทจ่ายเยอะ
ค่ะ
ร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นโอกาสสำหรับการทำธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ดิฉันมีความเชื่อแบบนี้
อืม แล้วของพี่อภิสิทธิ์นี่เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาตัดสินใจร่วมทำธุรกิจกับพี่เขาคะ
ก็ดูแผนแล้วมั่นใจครับ มั่นใจบริษัทด้วยและแผนการตลาดครับ
อืม
เพราะว่า
วัน วันที่มาดูแผนการตลาดที่บริษัทนี่มาด้วยกันสองคนเลยหรือเปล่าคะ
ครับผมมาด้วยกัน
แล้วหลังจากนั้นเราหลังจากที่ดูแผนการตลาดศึกษาแผนการตลาดแล้ว แล้วก็รู้ลึกถึงวิธีการทำการตลาดแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีสองคนมีการพูดคุยอะไรกันยังไงคะ แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับธุรกิจนี้บ้างอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วในส่วนของที่เรามาศึกษามั่นใจเรื่องสินค้าแล้ว แล้วก็มาศึกษาในส่วนของแผน
ค่ะ
แล้วก็มองเห็นโอกาสว่านี่คือธุรกิจที่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มองเห็นมองหาโอกาสที่จะต้องการมีรายได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จากชีวิตประจำวันของคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นหลังจากที่ตัดสินใจที่จะทำธุรกิจกับ Life Group แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีการวางหน้าที่มีการวางตำแหน่งหน้าที่อะไรกันยังไงระหว่างสองท่านนี้คะ อย่างเช่นพี่เอาพี่อภิสิทธิ์ทำหน้าที่อะไรแล้วพี่อรไทยทำหน้าที่อะไร
หลังจากนั้นพอศึกษาแผนเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ แล้วก็เราก็ นำในส่วนของผลิตภัณฑ์ไปนำเสนอคนที่เรารัก คนที่เรารู้จัก
อ๋อ
แล้วก็ชักชวนเข้ามาทำทีมนะคะ
ค่ะ
ก็แต่โอกาสดีของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปซึ่งปัจจุบันนี้บริษัทมีแผนการตลาดที่รองรับและก็ที่สำคัญบริษัทมีเป้าหมายก็คือว่าจัดประชุมสัมมนาเป็นผู้นำเป็นประจำทำให้ส่งผลให้เราเรามีโอกาสได้เข้ามาศึกษาพร้อมกับผู้นำที่ติดตามเรามาด้วยเช่นนี้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วพี่อภิสิทธิ์ล่ะคะหลังจากตัดสินใจแล้วเราเริ่มทำงานอะไรกันยังไง
ก็เริ่มชวนคนเข้าประชุม
ค่ะ
มาที่บริษัทครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ทีมงานเราได้รู้เห็นเหมือนเดียวกับเรา เพราะว่าผมจะเอาทีมงานเข้าเข้าสาขาอยู่ตลอด
อืม
เข้าบริษัทตลอด
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้พอดีทีมงานเรามั่นใจ เขาก็เราก็เริ่มลุยไปด้วยกันเลย จัดประชุมโม
อืม
meeting อะไรทุกอย่างครับ
เริ่มแรกนี่เรามีการสร้างทีมงานเริ่มต้นเลยนี่กี่คนคะแล้วตอนนี้เรามีทีมงานทั้งหมดนี่เท่าไหร่แล้วคะ
เดี๋ยวนี้ก็พันพันกว่าคนครับ
จากที่เริ่มต้นแค่เท่าไหร่อะจำนวนเท่าไหร่
มีไม่กี่คนครับ สิบกว่าคนครับ
อืมตอนนี้เป็นพันกว่าคนในช่วงระยะเวลานานไหมคะเริ่มเข้ามาทำที่เนี่ยค่ะ
ในธุรกิจของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปเราเริ่มต้นทำปีนี้เข้าปีที่สามเองค่ะ
ปีที่สาม
ใช่ค่ะใช่
ถือว่าน้อยนะคะแต่ว่ามีทีมงานถึงพันกว่าคนทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีหลักในการบริหารทีมงานยังไงคะเพราะว่าหลังจากที่ว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือต้องทำธุรกิจร่วมกับคนเป็นแบบเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยมีการวางแผนการบริหารทีมงานวางแผนในการสอนทีมงานยังไงบ้างให้ทำงานให้เป็นเหมือนเราและประสบความสำเร็จเหมือนเราค่ะ
ในส่วนของการทำงานของเรานะคะ เริ่มต้นวางแผนธุรกิจก็คือหนึ่งเป้าหมายก็คือบริษัทจะมีสัมมนา เราจะพาผู้ที่สนใจธุรกิจ และก็เรื่องสินค้าเข้ามารู้จักบริษัท หลังจากนั้นก็จัด home meeting นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาผู้นำไปเรื่อยๆ ในส่วนของผู้ที่สนใจการตลาดอย่างแท้จริงค่ะ
อืมค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ผู้นำที่เริ่มต้นจากสิบก็เป็นพันกว่าคนจากที่เราทำเครือข่าย
อืม อืม
ของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปนะคะ
เราเรามองคนที่เขาจะมาทำธุรกิจกับเราเรามองเรามองไว้ยังไงคะว่าคนนี้ทำธุรกิจแล้วจะประสบความสำเร็จคนนี้ทำแล้วอาจจะประสบความสำเร็จช้านิดนึงเรามีหลักในการวางการมองคนยังไงบ้าง
ค่ะ อ่ามันก็จะมีมีในส่วนของการวิเคราะห์เช่น อย่างเช่น ปัจจุบันนี้คนที่ทำงานประจำหรือคนที่ยังไม่มีรายได้เพียงพอนะคะ ก็ต้องการเขาต้องการรายได้เสริมจากธุรกิจหรือในส่วนของครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องธุรกิจ แต่ว่าบางส่วนก็คือสนใจเรื่องสุขภาพ เราก็แนะนำเรื่องสินค้าของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปซึ่งสินค้าของเรามีหลายรายการเหมาะสำหรับทุกท่านที่ต้องการใช้สินค้าเรื่องสุขภาพ
อืม อืม
หลังจากนั้นเราก็พูดถึงเรื่องแผนการตลาดซึ่งบริษัทไลฟ์กรุ๊ปเองก็เราเชื่อมั่นนะคะว่าบริษัทจ่ายจริง
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จาก ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่าย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการการันตีว่าบริษัทไลฟ์กรุ๊ปสามารถสร้างความร่ำรวยให้เขาได้ในเร็ววัน
อืม ค่ะแล้วทางพี่อภิสิทธิ์ล่ะคะมีส่วนในการอ่าช่วยอ่าพัฒนาหรือบริหารทีมงานยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็มีการจัดประชุม โอ พี พี ประจำจังหวัด แล้วก็ที่สำนักงานของเราเองครับ
อืม ค่ะอืมตอนนี้สำนักงานอยู่ที่ไหนนะคะ
เพราะว่า อยู่ที่อำเภอพลครับ
อำเภอพลจังหวัด
ขอนแก่น
ค่ะ
ขอนแก่น คือตรงนั้นจะเป็นเหมือนเราเปิดเป็นศูนย์ประจำสาขาเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือการชวนคน อ่า ให้มาทำร่วมธุรกิจก็คือให้มาที่ศูนย์
ครับ
มีการจัดประชุมกันเองด้วย
ครับ
ค่ะ
มีการจัดประชุมที่สาขาทุกวันพุธเนี่ย
ค่ะ ทุกวันพุธ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเป้าหมายนับจากนี้ล่ะคะพี่ หลังจากที่เรามีทีมงานร่วมพันแล้ว เรามีการวางเป้าหมายที่จะเพิ่มจำนวนทีมงาน หรือว่ามีการวางเป้าหมายที่จะขึ้นตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้นยังไงบ้าง
ในส่วนของของการบริหารของเรานะคะ
ค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้เรามีสาขาเป็นของเราเอง อยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น และระวังเป้าหมายก็คือขยายทีมงานที่สนใจธุรกิจทำเป็นอาชีพเหมือนกับเรา
ค่ะ ค่ะ
สร้างสาขาแต่ละพื้นที่ในในพื้นที่เราดูแลอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป้าหมายล่าสุดก็คือ ปัจจุบันนี้ในธุรกิจของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปสามารถสร้างความร่ำรวยให้เราได้
อืม
ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ที่สิ้นสุด เพราะตำแหน่งต่อไปคือตำแหน่งสูงสุดก็คือตำแหน่ง
ค่ะ
จี เอส จี ทรี นะคะ เป็นสูงสุดของบริษัท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่อภิสิทธิ์มีส่วนที่จะทำให้เป้าหมายเป็นจริงยังไงบ้าง เราวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
อันนี้ผมมีเป้าหมายไว้มั่นใจมากเลยครับ เพราะว่าผมเชื่อมั่นในบริษัท
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป้าหมายนี้ก็ไม่นานนะ
อืม
ประสบความสำเร็จ
ภายใน
แล้วก็ทีมงานองค์กรที่ตามผมมาเนี่ยผมจะผลักดันจนถึงที่สุดเลยครับ
ค่ะ อืม นี่ก็คือการตั้งเป้าหมายว่าจะพัฒนาคนให้สำเร็จเหมือนเรานะคะ แล้วก็มีรายได้ที่เติบโตและมั่นคงเหมือนเราด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่า ในถามถึงคุณสมบัติของคนที่จะมาทำธุรกิจนิดนึงค่ะ ในความคิดของพี่พี่ทั้งสองท่านนี่ อ่า คนที่จะมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เขาควรจะมีคุณสมบัติไงบ้าง ที่จะมาเริ่มทำกับ Life Group เนี่ย
จริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่เหมาะสำหรับทุกท่านนะคะ ที่สนใจโอกาสทางเลือกใหม่สำหรับตัวเรา
ค่ะ
ถามว่าคุณสมบัติทุกคนมีหมด แต่ขึ้นอยู่ว่าบางครั้งการศึกษาแบบต่อเนื่องที่บริษัทมีการสัมมนา นี่คือหัวใจหลักในการทำธุรกิจนะคะ บางครั้งโจทย์ที่เราตอบจากลูกค้าอาจจะได้ไม่ได้หมด บริษัทก็มีคำตอบให้เราอย่างชัดเจน แล้วก็มีความเชื่อมั่นกับผู้ที่สนใจธุรกิจอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
ค่ะ สิ่งที่สำคัญของการทำธุรกิจเครือข่ายคือ หนึ่ง การเข้าไปเรียนรู้นะคะ
ใช่ค่ะ
รายละเอียดระบบแผนการตลาด แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็มีความสำคัญ
ค่ะ
ซึ่งนักธุรกิจทุกคนจะต้องรู้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไปพูดคุยกับผู้มุ่งหวังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พูดคุยกับลูกค้าได้ถูกต้องค่ะ แล้วสุดท้ายเลยก็คืออยากให้ทราบ อยากทราบถึงเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานของพี่นิดนึงค่ะคือเมื่อกี้เนี่ยจะให้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจว่าหลังจากที่พี่ร่วมมาแล้วเนี่ยร่วมทำธุรกิจที่นี่แล้ว ธุรกิจของ Life Group เนี่ยให้อะไรกับพี่บ้าง
ในส่วนตัวนะคะ ดิฉันตอบได้เลยค่ะว่าบริษัทไลฟ์กรุ๊ปหนึ่งเป็นเหมือนบ้านหลังใหม่
ค่ะ
ที่เรามีอยู่แล้ว และเป็นบ้านหลังใหม่ที่สามารถสร้างโอกาสสร้างชีวิตใหม่ให้เราได้
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราอาจจะขาดในส่วนหนึ่ง ชีวิตเราไม่มีความพร้อมเรื่องของทรัพย์สินหรือในส่วนของรายได้ที่เพียงพอในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ณ ปัจจุบันนี้ดิฉันกับครอบครัวนะคะ ก็สามารถซื้อบ้านซื้อรถได้
ค่ะ
มีรายได้เป็นล้านนะคะกับธุรกิจ
ค่ะ
และปัจจุบันนี้แล้วก็เป้าหมายอนาคตต้องการมีรายได้เดือนละสิบล้านให้ได้จากธุรกิจบริษัทไลฟ์กรุ๊ปค่ะ
อืม เดือนละสิบล้าน
ค่ะใช่ ปัจจุบันนี้เราก็ได้อยู่แล้ว เราต้องการเพิ่มเติมรายได้ที่เราต้องการมากกว่านี้ค่ะ
อืม แล้วพี่อภิสิทธิ์ล่ะคะ มีอะไรที่จะตั้งเป้าอะไรเพิ่มเติมกับที่พี่อรอ่าอรไทยบ้าง
ครับก็การตั้งเป้านี่ก็เราปรึกษากันแล้วเป้าหมายของเราต้องทำให้สำเร็จครับ
ค่ะ คือ
ตรงนี้
ตั้งเป้าไว้อย่างเดียวคือต้องสำเร็จ
ค่ะ
ต้องสำเร็จให้ได้
ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนมั่นคงและต้องสำเร็จค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วในหากเปรียบธุรกิจเครือข่ายค่ะ ในความหมายของพี่ๆทั้งสองท่านนี่ หากเปรียบธุรกิจเครือข่ายนี่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย พี่คิดว่าควรจะเป็นเหมือนอะไร แล้วก็ควรจะมีหลักการมีอะไรยังไงกับการทำธุรกิจเครือข่ายคะ
การทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผม ผมถือว่ามันเป็นธุรกิจที่ให้โอกาส
ค่ะ
ทุกท่านที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองครับตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งบางครั้งคนเรามองธุรกิจตรงนี้ข้ามไป
อืม
แต่ถ้าเขาศึกษาจริงๆนี่ผมบอกได้เลยว่าเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้กับทุกสาขาอาชีพมากครับ
ค่ะ แล้วทางพี่อรไทยล่ะคะ
เช่นกันค่ะ ธุรกิจเครือข่าย ถ้าเราสัมผัสอย่างแท้จริงนะคะ เป็นธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสาม ปี คุณก็สามารถสำเร็จกับธุรกิจเราได้ค่ะ ค่ะ
อันนี้กล้าการันตีหรือเปล่าคะว่าภายในเวลาสามปีต้องสำเร็จแน่นอน
ค่าการันตีค่ะค่ะ
อันนี้คือจากปากพี่อรไทยเองเลยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะสุดท้ายอยากให้พี่ๆทั้งสองท่านฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจเครือข่ายโดยเฉพาะบริษัท life group เนี่ยค่ะ จะให้อะไรเป็นพิเศษกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
อยากฝากนะคะ บริษัทไลฟ์กรุ๊ป ณ ปัจจุบันนี้เรามีพร้อมทั้งโรงงานเป็นของเราเองนะคะ และมีผู้บริหารที่ดีเยี่ยมนะคะ ที่สำคัญเรามีคุณธรรมนำทางในการทำธุรกิจอย่างแน่นอน ชัดเจน สุดท้ายก็คือรายได้ที่ตอบโจทย์ เราจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วพี่อภิสิทธิ์ล่ะคะ
ค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากว่าท่านไหนที่มองกำลังมองหาธุรกิจอยู่ธุรกิจไลฟ์กรุ๊ปก็เปิดโอกาสให้ทุกๆท่านแล้วก็เดี๋ยวนี้บริษัทเราก็มีโรงงานเป็นของตัวเองแล้วก็ผลิตสินค้าเป็นของตัวเองท่านไหนที่สนใจก็ฝากไลฟ์กรุ๊ปไว้กับวงการขายตรงด้วยครับ
สำหรับรายการขับเงินล้านในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ